สวัสดีค่ะ มีลูกค้าหลายท่านนะคะ ถามเข้ามาเยอะมากๆเลยค่ะ ว่ากระเป๋าเดินทางรุ่น Pilot Series และ Pilot Aluminium มีความแตกต่างกันยังไงนะคะ วันนี้ค่ะทาง TPARTNER เราจะพามาเจาะลึกรายละเอียดของกระเป๋าเดินทางทั้ง2รุ่นในแต่ละจุด ให้เห็นกันชัดๆไปเลยค่ะ เรามาเริ่มจากวัสดุกันก่อนเลยนะคะ วัสดุของตัว Pilot Series ค่ะทำมาจาก PC บวก ABS มีความแข็งแรงยืดหยุ่น ส่วนเนื้อของกระเป๋านะคะ ก็จะเป็นเนื้อขรุขระเกิดรอยได้ยากค่ะ ส่วนตัว Pilot Aluminium นะคะทำมาจากอลูมิเนียมทั้งใบค่ะ มีความแข็งแรงมากๆเลยนะคะ เนื้อของกระเป๋าค่ะจะเป็นเนื้อเรียบเนียนค่ะเงางามมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวของน้ำหนักนะคะ ตัว Pilot Series ค่ะ น้ำหนักเบากว่าค่ะ 0.6 กิโลกรัมเลยนะคะ และคันชักของทั้งสองรุ่นค่ะ สามารถปรับการใช้งานได้ถึง 3 ระดับเท่ากันเลยค่ะ ส่วนตัวล็อกนะคะจะมาเป็นแบบ TSA ล็อกเหมือนกันทั้งสองรุ่นเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับสัมภาระในกระเป๋าได้ดีเลยค่ะ ส่วนด้านในของกระเป๋านะคะทำมาจากผ้าโพลีเอสเตอร์สีน้ำเงินทั้งสองรุ่นเลยค่ะ จะมีช่องใหญ่ 1 ช่องนะคะ และช่องเล็กอีก 4 ช่องค่ะ เพื่อให้ง่ายและสะดวกต่อการใช้งานได้ดีเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของล้อกันนะคะ ล้อของทั้งสองรุ่นค่ะ จะมาเป็นแบบล้อคู่นะคะ และมีลักษณะที่แตกต่างกันเพียงเล็กน้อยค่ะ แต่ขนาดของล้อก็จะมีความเท่ากันนะคะ และยังสามารถหมุนได้ 360 องศาแบบไม่มีสะดุดเลยค่ะ ส่วนความจุนะคะของตัว Pilot Aluminium ค่ะ สามารถจุของได้มากกว่าตัว Pilot Series ถึง 3 ลิตรด้วยกันเลยค่ะ ในเรื่องของรูปทรงนะคะ ตัว Pilot Aluminium และตัว Pilot Series ไซส์ 16 นิ้วค่ะ จะมีความแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าความสูงของตัว Pilot Aluminium ค่ะ จะมีความสูงกว่าค่ะ ส่วนไซส์ 21 นิ้วนะคะ ตัว Pilot Series ค่ะ ก็จะเป็นทรงอ้วนๆกว่าเล็กน้อยนะคะ ส่วนตัว Pilot Aluminium ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นทรงเรียวๆผอมๆนะคะ จะมีความสูงกว่าเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ความแตกต่างของกระเป๋าเดินทางทั้งสองรุ่นนะคะ หลักๆก็จะแตกต่างกันที่วัสดุค่ะ และมีรูปทรงที่มีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ และถ้าหากลูกค้าท่านใดที่ต้องการกระเป๋าเดินทางแข็งแรงยืดหยุ่นเกิดรอยได้ยาก แนะนำเป็นตัว Pilot Series เลยค่ะ และถ้าหากลูกค้าท่านใดที่ต้องการกระเป๋าเดินทางที่มีความแข็งแรงทนแรงกระแทก และสามารถใช้งานได้นานหลายปี แนะนำเป็นตัว Pilot Aluminium เลยค่ะ ส่วนเรื่องราคานะคะ ตัว Pilot Series ขนาด 16 นิ้ว ราคาอยู่ที่ 1,990 บาท หรือลูกค้าเพิ่มเงินเพียง 1,000 บาท ก็สามารถอัปเกรดความแข็งแรงกระเป๋าเดินทางอย่างเช่นตัว Pilot Aluminium ไปได้เลยค่ะ